สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เลือกแล้วเหมาะไหมเอวาหกฉากเปิดตัวแจ็กแปปโฮเขยของบ้านเอวาหกฉากดาราสาวหมื่นล้านได้โพสต์ข้อความคลิปล่าสุดว่าเปิดตัวเขยของบ้านค่ะเอวาเลือกแล้วหวังว่าทุกคนจะยอมรับและรักท่านแจ็คสเปโร่ณ ยู เอส เอ เหมือนที่เอวารักนะคะท่านแจ็คมาไกลจากดาวพลูโตดวงที่หกเจ็ดสี่สามและยังซื้อจรวดมาให้เอวาที่บ้านแทนการนั่งรถทุกวันอีกเอวาซาบซึ้งใจมากๆดูเด็ดของเราได้ที่ช่อง YouTube ค่ะซึ่งวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีท่านแจ็คฝากถามว่าคิดว่าพวกเราดูเหมาะสมกันไหมใครบอกเหมาะสมจะโอนเงินให้ห้าล้านต่อหนึ่งคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์ใน YouTube นะคะทายโดยพี่สาวที่น่ารักพี่แจ็คบอกว่าคนนี้คือน้องสาวนะคะโดยสาวเอวาเผยว่าจ้างแจ็กแปปโฮไฮโซหนุ่มมาเป็นพ่อบ้านเจ้าตัวบอกติดตลกว่าอากงอยากได้ลูกเขยเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนเพราะเอวาไม่ได้ถูกฝึกให้ทำงานบ้านแจ็กแปปโฮทดสอบการเป็นพ่อบ้านต้องทำความสะอาดบ้านทุ่มเทมากพร้อมถามว่าตัวเองเหมาะสมกับเอวาไหมเอวาถึงกับบอกว่าถ้ามีคอมเมนต์มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเหมาะสมจะเป็นแฟนกับพี่แจ็คเลยมาสมัครเป็นลูกเขยแจ็กแปปโฮสาธิตการทำความสะอาดบ้านสารพัดพร้อมทั้งบอกว่าที่มาเพราะหลงรักน้องเอวารวยเกินปกติไม่ทำอะไรแบบนี้โชว์รวยจะซื้อดาวพลูโตให้น้องเอวาแถมบอกว่าที่ผ่านมาแต่งตัวไม่หล่อทำตัวจนเพราะกลัวผู้หญิงมาหลอกแต่ตัวเองไม่หล่อก็รักจริงเอวาถึงกับให้ผ่านแถมมีความหวังว่าครั้งต่อไปจะได้เข้าห้องเอวาด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ